น้องภูผา ดีๆ เออ
เขาเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยกระเดือกปู กระตามันใส่กำลัง กระตาของ วิจี
ผูกเงื่อนอะไร เงื่อนอะไร
มองซ้ายฮานู เฮ้ เดี๋ยว
ห่วงสายธนูนะคะ กลับไป ทายไข่ครู คุณครูวิราชเป็นคนฝึกซ้อมนะคะ ตกครั้งที่หนึ่งหักหนึ่งคะแนน ตกครั้งที่สองหักสองคะแนนนะคะ พอพอดีจบเกม